อ๋อ
สวัสดีในช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้อากาศก็
เดี๋ยวมา
เย็นสบายดีนะคะ ลมพัดเย็นสบายมากเลย โอ้ย แบงค์อยู่นู้นนะคะ
เอานี่
พ่อกำลังกลับมาจากตัดหญ้าเมื่อกี้นี้ ควานทำอะไรนุ่น ควานนนทำอะไร
ท้องอืดครับท้องอืด
โอ้ยป้าเบนท้องอืดอีกแล้ว
กินเยอะไปหน่อย
เห็นมา
จับหมุนไปพุ่น
เห็นมา
ไม่ต้องเทหลายยานะมันจะไอ้นั่น พอแล้วนั่น
ทางหนึ่ง
ใส่อีกข้างพุ่น
มัน นั่นแหละอุ้ยฮะจับไปอีก
เอานี่
หมุนไปอีก
มากับมันใหม่มัน
หมุนไปอีกนั่นแหละ ฮะ
เอา
พอแล้วพอแล้ว จับไหม
นิ่งๆไปนิ่งๆลูก
โอ้ยคุณเป็น
กอดไปตัว
เอา
นั่นแหละกอดไปจะสะแหละ
เอาเอานี่เอา
<laughs> ป้าเบนนิ่งๆลูกเดี๋ยวทายาให้ เป็นน้ำยาเซนลุกนะคะ <laughs>
นี่
จับดีๆไม่เอา
อ๋อสมาแล้ว
โอ้
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
โอ้ ไอ้ควายโคตรจับสร้างก็ว่าจับเลย
จับไปอยู่
ท้องอืดทำไมก็ยังถ่ายอยู่นะ ถ่ายปกติอยู่นะ นี่นะคะ ยังถ่ายอยู่ รู้สึกว่าจะท้องจะโตเกินไป <laughs> เนาะป้าเบนเนาะ รู้สึกว่าท้องจะโตเกินไปเนาะ ก็เลยเอายา ทาหน่อยนะคะ
บวมเป็นปลาเป่าเลย
พอแล้ว เดี๋ยวมันก็ไหลลงมาเองมัน กินอีหยังคือท้องอืดเบน หึ กินยาไปเขาบ่ มันบ่อันนั้นบ่ มันอัดแน่นโพดบ่
กินยาแล้ว
เบนต้องกินยาล่ำ
อ้วนแห้งโพดจักสิกินหยังได้ดอก
<laughs> เพราะว่าอ้วน
กินอันนั้นก็ตึงกินอันนี้ก็ตึง
อ้วนแห้งโพดเพราะว่า <laughs> กินสับปะรดเยอะก็ไม่ได้นะคะป้าเบนนี่ ต้องระวังเรื่องอาหาร กินสับปะรดเยอะเกินก็ไม่ได้ ท้องอืดอีก โอ้ยเนาะป้าเบนเนาะ ต้องดูแลอาหารนะคะป้าเบนนี่
บอกแห
เป็นยังไงลูก ป้าเบนเป็นยังไงลูก กินยาแล้วนะคะ เมื่อกลางวันก็กินยาไปแล้ว แต่ว่าถ่ายก็ปกติอยู่นะคะ ถ่ายอยู่
เดี๋ยวไปปากละ
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้า <laughs> รอดูพรุ่งนี้เช้าว่าท้องจะยุบหรือเปล่านะคะ แต่อาการก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ น่าเป็นห่วง ย
คุณพระเอกคอยแหน่บ่มีบ่นี่
ัง ร่าเริงแจ่มใสดีอยู่ แต่ว่าท้องจะโตไปนิด ไม่นิดนะเยอะ <laughs> ท้องโตไปเยอะเลย
หลายคน
ไหนแบงค์เป็นยังไง แบงค์ เป็นยังไงลูก หืม โอ้ไม่มีใครสนใจแบงค์เลยเนาะ น้ำมันก็ยังไหลดีอยู่เหมือนเดิมนะคะแบงค์ น้ำมันยังไหลดีอยู่เหมือนเดิม ไม่มีท่าทีว่า น้ำมันจะ <laughs> ลดลงเลยนะคะ ยังไหลเท่าเดิมอยู่ ช่วงตอน เย็นนะคะ อากาศเย็นสบายดีนะคะ เหมือนฝนจะมานะคะ ปล่อยๆมานิดนึงแล้วก็หยุดไป ค่ะ ก็ พามารับชมนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ตอนหัวค่ำ
โอ้น้ำท่วม
ใครเปิดน้ำไว้
อ้าว
นี่ เสบียงมาแล้ว กินได้ตลอดไม่มีอืดนะคะเบน <laughs> โอ้แบงค์ <laughs> แบงค์นี่กินได้ตลอดไม่มีอืด กลัวแต่ไม่มีจะให้กินนะคะ กินอย่างเดียว กินอะไรก็กินหมด ไม่เลือกนะคะแบงค์นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ลงคลิปต่อๆไปนะคะ ให้แม่ๆนะคะ FC นะคะ ได้เข้ามารับชมได้ติดตามกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้กับช่องเล็กๆของเรานะคะ พลายแบงค์ แฟมิลี่นะคะ